ต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ ระหว่างรอการเตรียมความพร้อมของงาน นางสาวเรนูบุญสิทธิ์ค่ะ
และดิฉันนางสาวอรทัยโรจน์เรืองนนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านธนาชีรวินิต
ท่านอธิบดีกรมประมง ท่านมีศักดิ์ภักดีคง ท่านรองอธิ
ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
และในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อน ได้กล่าวเปิดงาน และมอบพันธุ์สัตว์น้ำให้แก่โรงเรียนและผู้นำชุมชน เพื่อร่วมกันสร้างความอุดมสมบูรณ์ ในทรัพยากรสัตว์น้ำในพื้นที่ตามธรรมชาติตามโครงการฟื้นฟูทรัพยากรพันธุ์ปลาน้ำจืดในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตพี่น้องชาวหนองจอก ยกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เรามีพื้นที่ที่เป็นคลองที่เป็นแหล่งน้ำอยู่ นะจะทำอย่างไร ที่จะทำให้เกิดประโยชน์ กับพี่น้องชาวหนองจอกได้ ก็ได้รับความกรุณาจากท่านอธิบดีกรมประมงนะครับ ท่านรู้ข่าวท่านรีบจัดหาพันธุ์ปลามาให้เลยนะครับ
ลำดับที่ 6 นางน้ำในธรรมชาตินั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะทุกท่านนะคะ ท่านประธาน
ร่วมมือนะคะของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมงและกรุงเทพมหานครในการจัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้
และก็ลาดกระบังวันนี้พร้อมกันนะครับจำนวน3 ล้านตัว นั่นหมายความว่า นับตั้งแต่จากนี้เป็นต้นไป ดี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับหรือท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนองจอกท่านสสสิริพงษ์รัศมี ท่านรองปลัดกรุงเทพมหานคร ท่านอธิบดีกรมประมง นะครับท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ครับท่านรัฐมนตรีปรบมือขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งดังๆครับดังๆนะครับและท่านบอกว่าจะมาหนองจอกอีกนะครับพวกเราดีใจและยินดีมากทยอยไปนะครับ การปล่อยปลานั้นถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่นะสวัสดีครับ
เป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในชุมชนนะคะ โดยเชื่อว่าพันธุ์สัตว์น้ำที่ได้ปล่อย
ข้ามสะพานปูนไปถ่ายจากฝั่งนู้นได้นะครับพี่ สื่อมวลชนนะครับสามารถยืนเรียงกันขึ้นมาเป็น step ได้เลยนะครับ
ที่ไหนครับ ช้านะครับ ครับครับครับท่านครับ รถฉันเข้าไปตรงนั้นไม่ได้มันแคบครับ
ปล่อยเรียบร้อยแล้วครับผมปรบมือให้ท่านรัฐมนตรีนิดนึงครับผม
ประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้ และขณะนี้ ค่ะขอขอบคุณท่านประ
พี่สื่อสามารถลงเรือได้ทั้งสองข้างเลยนะครับผม สำหรับลาดกระบังนะครับผมเป็นพื้นที่ที่มีเกษตรในพื้นที่
จุดประสงค์ในการมอบพันธุ์ปลา3จุดในเขตลาดกระบังมีนบุรีแล้วก็หนองจอกเป็นยังไงครับ
ก็ เมื่อสักประมาณเดือนเศษๆเนี่ยผมได้มีโอกาสได้ลงมาที่หนองจอกนะครับมาแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้กับพี่น้องชาวนานะครับ ก็ได้เห็นว่าในพื้นที่หนองจอกมันมีแหล่งน้ำเยอะนะท่านสส สิริพงษ์รัศมีนะครับท่านก็ได้ประสานว่าเอ๊ะเราจะเอาไงจะช่วยชาวบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรยังไงดีในช่วงภาวะวิกฤตในโควิด -19 นะครับก็เลยคุยกันว่าน่าจะนำปลาเนี่ยมาปล่อยในแหล่งน้ำสาธารณะ เพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนอีกสัก3 หรือ 4 เดือนนะครับก็สามารถที่จะจับไป รับประทานหรือจับไปขายเป็นรายได้เพิ่มเติมให้กับพี่น้องประชาชนนะก็เป็นความตั้งใจอยากจะช่วยพี่น้องชาวหนองจอกครับ
ครับเห็นบอกว่า3 ล้านตัวในเขตละล้านตัวเลยนะฮะ
ใช่ครับทั้งมีนบุรีลาดกระบังครับแล้วก็หนองจอกครับ
ครับพื้นที่ทางภาคตะวันออกทางนี้เป็นการเกษตรเยอะและท่านนอกจากปล่อยปลาท่านจะส่งเสริมด้านไหนครับทางกระทรวงเกษตร
ก็วันนี้เราก็ให้มาดูในส่วนของราคานะฮะราคาพืชผล ซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวนะครับแล้วก็มีการกรมส่งเสริมก็จะเข้ามาแนะนำในการที่จะปลูกพืชชนิดอื่นนะฮะให้มันหลากหลายขึ้นนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ได้รู้จักการค้าขายออนไลน์ด้วยครับซึ่งเป็นการต่อยอดแล้วก็จะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของพี่น้องเกษตรกรซึ่งตรงนี้ ข้าราชการในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยพร้อมจะลงมาฮะเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ดูแลพี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มในเขตหนองจอกมีนบุรีตรงนี้ครับ